สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มาขึ้นแบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆตัดริบบิ้นมาเจ็ดสิบเซนนะคะแล้วก็พับให้เป็นรอยแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นะคะให้เหลื่อมกันประมาณนิ้วครึ่งจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะเอาด้านยาวเข้าหาตัวนะคะแต่ละขึ้นฐานสี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะฐานสี่นะ ค่ะวันนี้ใช้สีครีม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งทำกันนะคะขึ้นก่อนค่ะ ฐานสี่นะคะเป็นฐานสี่เป็นรากฐานของการพับเหรียญโปรยทานไม่ว่าจะเพื่อนนะคะจะทำลูกบอลลูกส้มนะคะหรือจะห่อเหรียญเลยก็สามารถนะคะเพื่อนได้แล้วค่ะนี่คือ นะคะฐานสี่จากนั้นนะคะเราจะแยกเส้นนะคะให้เป็นแปด แปดเส้นเข้าสู่นะคะฐานแปดกัน เริ่มแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ฉีกนะคะเส้นคู่ออกนะคะแยกออกไป นี่ค่ะพับขึ้นไปเฉียงๆแบบนี้ตามแนวเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะวนไปทางเดียวนะคะจากขวาไปซ้ายค่ะวนไปทางเดียว สำหรับมือใหม่นะคะให้ทำแบบนี้จะได้ไม่หลงเส้นนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วเส้นสุดท้ายก็คือเสียบล็อก เราจะล็อกแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ล็อกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาขึ้นเลยค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะปีแปดเส้นเราได้แล้วนะคะโดยตัดเลยแบบนี้วันนี้นะคะจะทำดอกง่ายๆให้เพื่อนๆชมนะคะจะไม่พับเอ่อไม่ซ้อนกันสี่เราจะซ้อนกัน ไม่ใช่ซ้อนแบบนี้นี่ไม่ใช่สี่นะคะเราจะซ้อนขึ้นไปห้าเลยค่ะเห็นไหมคะซ้อนขึ้นไปห้าปกติเราจะซ้อนสี่ใช่ไหมคะแต่วันนี้ซ้อนห้าค่ะเห็นไหมคะ ห้าข้างบนนะคะเหลือสามเส้นอยู่ด้านล่างเราจะเอาสามเส้นด้านล่างขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะโดยเริ่มที่ด้านเส้นเส้นด้านในด้านบนนะคะเส้นในข้างบนเนี่ยลงล่างจากนั้นเอาเส้นล่างทับบนนะคะแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆ จนหมดนะคะจนครบสามเส้น นี่ค่ะจากนั้นนะคะเราไปเสียบล็อกแล้วนะคะวางลงก่อนนะคะอันดับแรกเสียบออกไปเลยค่ะช่องที่หนึ่งนะคะจากนั้นก็จะเป็นช่องที่สองแต่ต้องผ่านช่องที่หนึ่งออกไปนะคะเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ นะคะเส้นที่สามนะคะต้องผ่านหนึ่ง สองแล้วก็ออกไปสามอ่ะเส้นที่สี่เส้นสุดท้ายนะคะก็ต้องเสียบออกไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สามไปสู่เส้นที่สี่ก็คืออันนี้ถูกไหมคะเอาออกมาเลยเราเสียบถูกก็ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะค่ะมันจะต้องออกตามนี้ อืม นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะสี่เห็นไหมคะ เราก็ได้แล้วจากนั้นก็ดึงให้กระชับ นี่ค่ะดึงให้กระชับดึงให้กระชับทุกเส้นค่อยๆดึงค่ะดึงให้กระชับนะคะไม่ต้องถึงกับแน่นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าเราจะได้กลมๆแบบไหนอันนี้คือแบบง่ายๆนะคะแบบง่ายๆที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะเพียงแต่เสียบถูกนะคะเพื่อนอาจจะว้าวุ่นนิดนึงแต่ก็ไม่ยากจนเกินไป นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ค่ะลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็พลิกมาค่ะนะคะ พลิกมานะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับนะคะ อีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะ ไหมคะ พาดสี่ค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ พาดสี่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าลายนี้จะสวยไหม แบบง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำได้นะคะ ไม่ยากเลย นี่พาดสี่นะคะ เห็นไหมคะ พาดมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จนครบแล้วนะคะ พาดสี่เส้น จากนั้นก็มาล็อก อันนี้คือเส้นสุดท้ายที่เราพาดใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราล็อกเนี่ยเราต้องล็อกช่องถัดไปนะคะ โดยเริ่มเส้นนอกนี่ก่อน ล็อกเส้นถัดไปเป็นช่องแรก เห็นไหมคะ ง่ายไหม จากนั้นนะคะเพื่อนๆขาช่องแรกถูก ช่องต่อไปก็ง่ายแล้วค่ะ เพราะมันจะต้องเสียบผ่านช่องแรก เห็นไหมคะ ออกไปนี่ช่องที่สองแบบนี้นะคะ เห็นไหม ต่อนะคะ ช่องที่สามนะคะ ก็ต้องผ่านช่องแรกนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ก็ต้องผ่านนะคะ จากช่องแรกออกไปนี่ไงคะ ก็ออกมาแล้วนี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ดึงให้กระชับนี่ค่ะ เห็นไหมนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาค่ะ จากนั้นก็เสียบล็อกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสียบล็อกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะว้าวุ่นนิดนึงนะคะ เพราะมันต้องเสียบออกสี่นะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เราก็จะได้แล้วดิมาดอกตูมๆนะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ นี่ นี่คือแบบง่ายๆนะคะ ที่จะแนะนำนะคะ จากนั้นนะคะ ก็มาเสียบอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องทะลุสี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ แจ๋วเลยไหม ง่ายๆ แบบนี้นะคะ มือใหม่ทำได้ค่ะนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้เอาแบบง่ายๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะนี่ค่ะ ยังไงคะ คือเวลาเสียบเนี่ยนะคะต้องฝืนนิดนึงนะคะ แทนที่จะมาเสียบตรงๆใช่ไหมแต่เราฝืนนิดนึงค่ะหนึ่งสองสามสี่นะคะนี่ค่ะเบสิกเลยง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขณะที่ริบบิ้นยังเหลือนะคะเพื่อนๆก็สามารถเสียบนะคะเสียบต่อเข้าไปได้อีกนะคะเท่าที่ความยาวของริบบิ้นพึงมีนะคะนี่เจ๊กะให้ไว้นะคะเจ็ดสิบเซนสำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะกะให้เจ็ดสิบเซนค่ะ นะ ใกล้แล้วนะคะใกล้ความจริงแล้วเห็นไหมคะ นะคะออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะจากนั้นก็ตัดทิ้งเลยค่ะแล้วก็ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่คือเบสิกง่ายๆนะคะแค่นี้นะคะเพื่อนๆก็แล้วก็ใส่เหรียญตรงนี้นะคะสอดเข้าไปตรงนี้เสียบเข้าไปได้เลยค่ะนี่คือเบสิกง่ายๆนะคะฐานแฝดลูกส้มแบบเกลี้ยงๆนะคะลักษณะนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะคะเรียวๆเห็นไหมคะเพราะว่าเราพาดเราพาดสี่ถูกไหมคะพาดสี่ เห็นไหมครับเนี่ยค่ะ พาดสี่แล้วเวลาจับซ้อนกันทับเนี่ยนะคะเราก็จะซ้อนรู้สึกจะห้าเส้นถูกไหมคะครั้งแรกให้เพื่อนๆนะคะย้อนไปดูต้นคลิปก็ได้นะคะถ้าเกิดจำไม่ได้แล้ววันนี้นะคะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจะนำแบบง่ายๆมาเสนอนะคะสำหรับมือใหม่หัดทำได้ค่ะไม่ยากเลยนะคะ ขอส่งความสุขให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ